เดี๋ยวช้าก่อนยังมีผู้ชมอีกตั้ง 87% ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง 1209 สามารถกดติดตามช่อง 1209 ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
ไปหาไอ้ฟิล์มแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วว้าวโดนกูมันเจอกูมันเจอกูปับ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 เรียบร้อย
ตาย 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 ตาย
ไอ้ฟิล์ม
ตาย
ปึ๊บ
ไอ้บอสอะ
บ้
ตาย
ไอ้ฟิล์มมันรู้ว่าเราอยู่ไหนฟิล์มรู้ว่าเราอยู่ไหน
า
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เออหาแล้วหาแล้ว
จับเวลาเลยนะครับ6 นาทีไปเริ่ม
อ้า
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
มันกูเลี้ยว ตับนี่ไง
ไม่บอกเห็น
โอ้ยฟิล์ม
นี่ไงนี่ไง
พี่ฟิล์มกับพี่ฟีโต๊ดวิ่งไปด้วยค่ะ
เฮ้ยกู รอดเลือดกูเหลือครึ่งนึงอ่ะโอ้โห
ไม่เป็นไร
นี่ไง
อะไร
นี่ไง
ไหนวะ
นี่ไงแตกหนึ่งแตกหนึ่งแล้วพี่โตแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกสอง
อยู่ไหนวะอยู่ตรงไหนวะเพื่อน เรียบร้อย
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเว้ยโอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ในมินิเกมซ่อนแอบนะครับผมเป็น map ที่เราทำการหามาแล้วแต่เราตกแต่งเองนะครับผมใช่ไหมบอส
ใช่แล้วครับผม
แล้วมึงทำอะไรกันอะ
กูก็ตกแต่งนะ
ฮะ
เออพยานให้ครับ
กูก็ตกแต่งนะ
ใช่แล้วทุกคนเลยทุกคนใช่แล้ว
ใช่
ใช่แล้ว
ยกหัวยกหัว
ใช่แล้ว
บอกกติกา
เปิดเลยเหรอ
บอกกติกา
บอกกติกานะผมกติกาจะมีอันนี้เว้ยเราจะทำการสุ่มตรงข้างบนนะเราต้องมาดูข้างบนก่อนนี้เราถึงจะรู้เรื่อง
เรามาเล่นอะไรเนี่ย วัน
คือเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันใช่ไหม
วัน
ใช่แล้วฟีกี้อ่ะใช่
ใช่แล้วครับฟีกี้
กติกาเป็นไงอะเฟรม
กติกาก็จะมีเราจะมาทำการสุ่มหาคนเป็นตรงนี้เว้ยใครได้บล็อกวูสีแดงเราก็จะทำการเป็นนะครับผมใครได้สีฟ้าก็ไม่ได้เป็น
กติกาเหมือน ใช่แล้ว
อ๋อ
ใช่
ผมเริ่มเลย 3 2
อ๋อ
ยัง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 
กด
ยังยังยัง
อย่าอธิบายกติกาไม่หมดเลย
รีบรีบเหรอ
รีบอ่ะพี่อ่ะ
โอเคโอเค
หรอรีบหรอ
เออ แล้วก็จะมีพอสุ่มเสร็จปุ๊บเราต้องเอาของจากตรงนี้เว้ยอันนี้คือของคนที่ไม่ได้เป็นอันนี้คือของคนที่เป็นเว้ย
อ๋อ อ๋อแล้วกล่องเอาไว้ทำอะไรวะเพื่อน
กล่องเอาไว้แต่
ช่างมันเอา
ไว้คนสองที่เป็นน่ะ
แค่ของไปอ่ะเอาแค่ของไปปล่อย
ไม่ถ้าเกิดคนที่สองที่เป็นก็เอาเปิดกล่องเอาอ่ะใช่
อ๋อ
อ่า
ให้คนหาไปหา
จะกด 3 2 1กด
ใช่ใช่ให้คนหา
ให้คน
ปุ่มเลยแล้ว
ไปหา
หาไปหาคนซ่อน
โอเคครับคุณบอสเป็นนะครับเจอกัน
ไอ้บอสเป็น โอเค
คุณบอสเป็น
ไอ้บอสเป็น
เอาของมาเลยครับผม
พี่บอสเป็น
อะไรวะเนี่ยเก๋เอ้ย
บอกเลย
แล้วใครจับเวลาไอ้บอสจับเวลาเลยมึงอ่ะ
พี่บอสอะ
เดี๋ยวเวลาเลย
บอสจับเวลาเลย
เดี๋ยวเวลา1 นาทีครับผมโอเคครับเจอกันชาติ
ไอ้เหี้ย
จับเวลา
หน้านะครับ
1 นาทีครับผม
จริง จับไปลืนจับไปลืน
ไปแล้วครับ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 
ไปแล้ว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 ไป
โอ้
โอ้ยกูติดอ่ะโอ้ย
แล้ว
นี่หรอ
กูทำไมกูเจ็บวะ
กติกาอีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามออกจากบ้าน
ไปแล้ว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 
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
เว้ย ทีพีมาได้นะเอาตายเสียม้าพี่โต๊ะเสียม้าโคตรเนียนโอ้โหเนียนมากเว้ยไม่เนียนละ
ตอนไหนดีอ่ะ
เออดีกันเออ
ตอนนี้เหลือเวลา
เออตรงนี้แหละฟิล์ม
40 วินาที
<laughs> พี่โต๊ะเด้อ
มันเห็นชื่อเราเปล่าวะ
ไอพี่บอส
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
พี่บอสเดินไปไหนอะพี่บอส
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่ได้เริ่มครับไอ้แก่
พี่บอสเดินไปไหนอะ
ยัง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 ไม่เริ่มยังไม่เริ่มใจเย็นยังไม่เริ่ม
<laughs> แล้วตรงนี้ใช่ไหมพี่โต๊ะ
โอ้ยพี่น็อตผมเห็นพี่ด้วยอ่ะ
ปรับปุ่มแป๊บปรับปุ่มแป๊บ
มีเวลาในการหากี่นาทีฟิล์ม
เอ้ยผมเห็นพี่ด้วย
ได้ได้เวลาหา10 นาทีเว้ย
โอเคคนที่ตายคนแรกก็คือมาช่วยกันหากับคนที่เป็นอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค
คนเดียว
คนเดียวคนเดียว
โคตรเนียนอะพี่กู
เออกูเห็นตัวเหี้ยอะไรอยู่ด้านล่างวะ ไอพิมกด
เฮ้ย
F5 เลยดิ ไอพิม
ทำไมอะ
กด F5 เลยดิ
ทำไมจะไป
เห็นไหม
อยู่ไหนกันวะ
รู้ได้ไงอะ
เฮ้ยฟิล์ม
พี่นัทผมหาพี่ไม่เจอ
พี่อ๋อพี่นั่นอยู่ข้างบน
เฮ้ยอย่าพูด
ไปบอกเขาทำไมเนี่ยเฮ้ย
อ๋อไม่ข้างบนชั้นไหนไม่รู้
แล้วมันขึ้นยังไงวะ
ชั้นนี้ไม่มีคนเลย
ถ้าผ่านมากี่นาทีแล้วบอส
ไอ้บอสไอ้บอส
ไม่บอกครับ
เดินออกประตูแล้วลงบันไดไปแล้ว
เดินค่อยกวนตีนเลย
พี่ก็ติ๊ ไม่เจอเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด
เออ
ไปหาดีกว่า
เอา
ไปไหนแล้วอะ
เดี๋ยวไปหาที่อื่น
มันหายไปเลยเพื่อน
มันอยู่ไหนกันวะ
เนียนกิ๊บอะบอกกันนั้นแหละเฮ้ย
อะไร
พี่โต๊ดตรงทางนี้ดิ มันอยู่ตรงนู้น
รู้ได้ไงวะ
ไม่มีเลย
กูเห็น
ตรงไหน
หา
เห็น
ทางฝั่งนู้นเลยตรงนู้นตรงนู้นระวัง
ก็เห็นพี่ ผมก็
ระวัง
อุ้ยหลงทางในบ้านว่ะ
พี่ฟิล์ม
เรียบร้อยบอสหมดเวลาแล้วมั้งไม่หากันไม่เจอแล้ว
ว่าหมดเวลาแล้วมั้ง
ยังครับยังครับยังครับ
มั้ง
พี่ฟิล์มค่ะเมื่อกี้พี่บอสเดินผ่านหน้าผมด้วยล่ะ
เหลือ 2 นาทีใบหน่อยใบหน่อย
เยอะ
มั้ง
ไปหน่อยเหรอ กูอยู่ชั้น
ไปไงอะฟิล์ม
อ่า
สอง
อยู่ชั้นสอง
เดี๋ยวมันใบง่ายเกินไปพี่นัทพี่ต้องใบเป็นรายละเอียดโดยตัวเอง
กูเห็นแล้วไอ้กูเห็นมาแล้ว กูเห็นมาแล้ว
ใช่เหรอ
อยู่ชั้นสามอยู่ชั้นสาม
อยู่ชั้น
กูเห็นมาแล้ว
ยังไม่เห็นในบอสเลยอ่ะ
มันเดินมาทางมึงไงฟิล์มเดินมาทางมึงเลยไอ้เหี้ยเออ
ใช่เหรอ ชิบหายละ
กูมาแอบอีกทางนึงอ่ะมันต้องวิ่งกันวงกลมเลยมันต้องทวนเข็มเฮ้ย
พี่นัทอยู่ไหนวะชั้น 3 มันมีแค่นี้ไม่ใช่เหรอ
เปิดประตูแล้วครับเปิดประตูแล้วครับโอ้โห เปิดประตูแล้วครับโอ้โหเดินขึ้นบนโต๊ะแล้วครับโอ้โห
พี่พี่พี่
เสียงก็เปิดประตูเสียงก็เปิดประตู
เดินออกไป
ไอ้
เดินไปเดินมา
ไอ้
เราไอ้นี่ไหมบอส
เดินไปเดินมา
เราเพิ่ม sharpness ดาบไหมจะได้ตีมันจุกได้อะ
ได้ดิมันจะได้ทีเดียวคุณเบ้
เดินออกประตูไปแล้วลงบันไดไปแล้ว
เฮ้ย มันอยู่ข้างหน้ากู
ไปหาไอ้ฟิล์มแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วว้าวเดินกูมันเจอกูมันเจอกูปับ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 เรียบร้อย
ตาย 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 ตาย
ไอ้ฟิล์ม
ตาย
ปั๊บ
ไอ้บอสอะ
บ้
ตาย
ฟิล์มมันรู้ว่าเราอยู่ไหนฟิล์มรู้ว่าเราอยู่ไหน
า
เออไอ้ฟิล์มยิงตกเลยว่ะไอ้ฟิล์มยิงตกเลยว่ะไอ้โหด
กูตีมันโลกมาแล้วกูตีมันโลกมาแล้วกูตีมันโลกมาแล้ว
ไอฟิล์มต้องเพิ่ม
เกิน
sharp ดาบแล้ว
ใช่
มันมี knockback อะมันตีล่วงหลังคาเลยอะ
อย่า เอาดาบเพชรเลยเว้ยดาบเพชร sharpness หนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้ย
ไอ้ เดี๋ยว
ตายตาย
ยังไงข้างล่าง
ฟิล์มอย่า
ตาย
ข้างล่างข้างล่างเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิดประตูไม่ได้ปิดประตูไม่ได้
เรียบร้อยเฮ้ยชิบหาย
เอ
ตายหนึ่ง
ละ
อ
เราก็มีไส้ศึกทีเนี้ยไอ้พีเตอร์มันรู้จุดเราอะ
เอา เขาก็รู้ดิว่าเราแอบอยู่ไหนเพราะเขาอยู่
เล้งตายเล้ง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 
เอ้ย ได้เวลาแล้วล่ะ
เอาอะไรคิมเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เปิดกล่องไงวะ
เอาหมดเวลา
เอาว้า
โอ้พอดีเลยอ่ะ
โอ้ดีเลย
พี่บอสพี่ไม่เห็นพี่ฟิล์มได้ไงอะพี่ฟิล์ม
ไม่รู้
กูผ่านกันไปรอบหนึ่งไม่บอลกูลุ้นแทบตาย
โอเคครับมาต่อกันตาที่สองกันเลยนะครับใครจะไปสุ่มก่อนครับทุกคน
ใช่ครับ
คนที่ตายคนแรกคือ
เอาออกต้องเอาออกอันนึงนะเอา
คนตายคนแรก
สุ่มนะครับ
ออกใช่ปะโอเคมา
เอาละครับเอาละครับ
ลิง
ตาพี่แล้วครับ
ยอดอะ
เป็น
ฮึบอุ้ยพี่เป็น
เอ้ยวีโต้เป็นเนอ
จังหวะ
จับเวลาเดี๋ยวผมจับเวลาให้
เดี๋ยวเวลาให้โอเค
ได้เลยนี่มันมีแค่ดาบใช่ปะ
มีดาบกับของอันอื่นอะเนี่ย
อ๋อมีธนูมี
ใช่
speed อุ้ย
ชึบนี่พี่นัท
เฮ้ยหนึ่ง
พร้อมยัง
มีน้ำสูพี่นัทพี่นัทพี่นัท
พร้อมยัง
ไอ้บอสพร้อมยัง
เฮ้ยไปมุมนู้นไปมุมนู้น พอแล้ว
พี่นัท
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคเฮ้ยหานะ
ถ้าเขามาฝั่งนู้นพี่ก็ออกเลยนะ
ตรงไหนก็ได้ที่บ้านใช่ไหมครับตรงไหนก็ได้ที่
โอเค
ใช่
บ้านได้เลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เออหาแล้วหาแล้ว
จับเวลาเลยนะครับ6 นาทีไปเริ่ม
อ้า
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
มันกูเลี้ยว ตับไม่ดีไง
ไม่บอกเลย
เฮ้ยฟิล์ม
นี่ไงนี่ไง
เออพี่ฟิล์มกับพี่ฟีโต๊ะติ้งไปด้วยนะ
เฮ้ยกู รอดเลือดกูเหลือครึ่งนึงอ่ะโอ้โห
เขานัวกันมาไอ้บอสเขานัวกันมา
โดด เจอไปเฮ้ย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 พี่โต๊ดพี่โต๊ด
เออเขานัวกันว่ะ เอาแบบ
เอ้ยอะไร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 
ว้า
เออ
ไอ้โคตรไวฟิล์มไม่ถึง1 นาทีฟิล์มแตกแล้วว่าอ่อนจ้า
จะเป็นคู่ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยอย่าด่าฟิล์มใช่ไหม
เป็นคู่เลยเป็นคู่เลย
จัดไปเดี๋ยวไปช่วยหา
พี่นัทแปลว่าตอนนี้เราจะไม่มีไส้ศึกต่อกันและกันพี่
ไอ้ฟิล์มมาช่วยกูหาเลยเพื่อน
จัดไปปายาสปีดไปแล้ว
เออมึงรู้ว่ามันอยู่ไหนวะ
ผมว่าพี่
ไม่รู้เลย
ผมว่าพี่ฟีโต๊ะที่พี่ฟิล์มเจอไม่เจอผมอ่ะพี่ฟิล์ม
ไม่รู้เลยอ่ะ ใช่เหรอวะเฮ้ย
อ่ะ
พี่นัท
แต่กูเห็นมันมาชั้นนี้นะเว้ย
พี่กดคลิกรัวๆเลยพี่นัทพี่ถือ
ใช่มันคลิกรัวๆเลยเนี่ยคลิกรัวๆเลยมันไปหามึงไง
stick แล้วพี่คลิกรัวๆ
รัวๆมันบอกรัวๆว่ะ
มันมาปุ๊บมันก็ไปหามึง
ใช่ ไม่เป็นไรพี่นัท
นี่ไง
ไ
นี่ไง
อยู่ไหนวะ
อ้บอสรัก
นี่ไงแตกหนึ่งแตกหนึ่งแล้วพี่โต๊ะแตก
ไอ้
อยู่ไหนวะอยู่ชั้นไหนวะเพื่อน
หนึ่งแตกหนึ่งแตกสอง
ไอ้สอง
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเว้ยแตกสองเลยอ่ะเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเว้ย
ไอ้บอส
เหลือคนเดียวเหลือใครวะ
พี่นัท
เหลือไอ้เล้งเหลือไอ้เล้ง
game mode สาม game mode สาม game mode สาม
ดู
เฮ้
โอ้เล็ก
เหลือเล็กคนเดียว
ย
เล็กโอ้
อยู่ไหนวะ
โอ้โห
ตอนนี้โคตรเร็วอะครับ
เหมือนจะมีบุคคลนิรนามที่มีนามว่าฟรีโต๊ะจะเห็นแล้วนะ
อ๋อ
ไม่เห็นอะไม่เห็นเหมือนกัน
พี่ระวังนะพี่โดนตีคือล่วงนะ
เสียงมันเสียงคนลงบันไดเลยฟิล์มลงบันไดแบบวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับหนีแล้วครับ
ไม่ใช่นะ กูเห็นแล้วพี่โต๊ะเห็นแล้วเห็นแล้วพี่โต๊ะ นี่กูดักกูดัก
หนีแล้วครับโดนครับโดน
อยู่ด้านบนสุดเพื่อนอยู่ด้านบนสุด
แต่
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
โอ๊ย
โอ้ตายเลยเหรอ
เอาตาย
บอดี้
โต๊ะตาย
บอดี้เรียบร้อยพี่โต๊ะโอ้โห
มาอยู่ตรงหน้าต่างเอ้ยสวยสวย
เกมนี้จบภายใน
เร็ว
3-4 นาที
โอ้ย
เย้ค้นหาก็โหดอ่ะ
มันก็ไวเกินก็ไว
จบไป
สบายเก
เกินมันหา
เกิน
ิน
ฟิล์มส้ม
เฮ้ย
แบบ
บับเฮ้ย
โอ
เอ้ย
พี่นัท
เคพี่นัทไปเป็นไอฟิล์มอยู่ไหนวะ
พี่นัทเป็น ไม่อยู่เนี่ยพอๆกันเลย
จุดนี้มันช่วยกันได้นะพี่
ฟิล์มอยู่นู่นอยู่นู่นแบบวะ
จุดนี้มันช่วยกันได้นะพี่ใครขึ้นมาตีหมดอ่ะ
A few moments later.
ถ้าเขาเข้ามาเขาต้องมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้ว
เอาแล้วใช่ครับ
ปึ๊บปึ๊บมันอยู่ตรงไหนแล้ววะ
ทางเดียวที่ขึ้นได้
ไอ้แก่นะซี
เอาเขาก็รู้ดิงั้นเ
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ย
พ่อมาแล้วจ้า
ราต้อง มีคนพีชีพคนหนึ่งแล้วเฮ้ยเฮล ไม่มีใครช่วยเลย
วิ่งก่อน
<laughs> ไอ้บอสมาไอ้บอสมาไอ้บอสมา
ไม่มีใครช่วยเลย
ไอ้บอสกูตายแทนมึงบอส <laughs> ไปสู้กับมันไป
มาดิครับมาดิครับ
มาดิพี่มาดิตายไม่ตาย
เอ้ ยฟิล์มไอ้ฟิล์มอยู่ด้านหลังไอ้ฟิล์มวะ
มาดิ กูขาดนะซี
ไอ้บอสไอ้บอสกูมาเลยโอ้ยพี่หายบอสกันพี่หาย
เดี๋ยวพี่โต๊ะจะเหนือ
แอบก่อนแล้วกัน
บอสกัน
เฮ้ยตอนนี้มีคนหาสองคนแล้วอะ
แต่ว่าไอ้บอสเร็วๆ
ไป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 พี่นัทไปไป let's go let's go
Let's go let's go
แอบก่อนละกัน
ไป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 พี่นัทไป
คนหาสองคนเลยอะ
นี่ฟิล์มอยู่ไหนวะเจอแล้วฟิล์มไอฟิล์มอยู่ชั้นสองพี่นัท
ไม่จริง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 ไอ้บอสปั่นไอ้บอสปั่น
ไอฟิล์มอยู่ชั้นล่าง ไอฟิล์มอยู่ชั้นล่าง
ไปจะไปจะไปจะไป
ผมไล่มันอยู่ผมไล่มันอยู่ เอ้า
สู้ๆเพื่อน
ไปไหนแล้ววะ
เจ็บไปเพื่อนวู้ฮู
ไอฟิล์มอยู่ตรงนี้พี่นัทผม mark กันแล้วพี่
ยู ยูมาร์กตรงไหนวะ
พี่ทำอะไรอ่ะพี่ทำอะไรอ่ะ
อะไรนะ
พี่ทำอะไร
มันขึ้นรถมันขึ้นรถแล้วมันอันนี้ไม่ได้อ่ะ
พี่นัทพี่ตีรถให้แตกเลย
โอ้โหจุดนี้โคตรเนียนวิชาพางไก่
อะไรทำยังไง
โอ๊ยโอ๊ย
ไงฟิล์ม
โอ้ยไอ้บอสมัน TP มาได้ไงเฮ้ย
ไง
เฮ้ยว่าแม่งโกงว่ะ
ไอ้บอสไม่ได้บอสโกงไอ้บอสโกงไอ้บอสโกงไม่สนไอ้บอสโกงอ่ะ
เอ้ย
ไปไปสู้กันไม่ได้ไป
เอ้าไปไหนวะ
ดีเร็ว เร็วเร็ว
แล้ว
ไปแล้วจ้า
มาขี่รถมาขี่รถ
ไอ้บอสโกงอ่ะไอ้บอสโกงอ่ะไอ้บอสโกง
ตาย
ไอ้บอสโกงอ่ะอะไร
อยู่ในอันนั้นเนี่ยเลย เอาน้อง
ทำไม
ไอ้บอสอี
ไอ้บอสไอ้บอสโกงไอ้บอสเกียร์ไอ้บอสโกง
ก็ขี้โกงไงทุกคนดูดิทุกคนดูดิทุกคนดูดิ
อย่าลืมไป dislike ช่องมันอย่าลืมไป
ทุกคนดูดิโอ้ย
dislike ช่องมัน
เอ้ยไปดิไลน์ช่องไอ้บอสอะ
ไม่คือถ้าหาเฉย
เฮ้ยตกไปนี่ตกไปนี่คนขี้โกงต้องตกไปคนขี้โกงต้องตกไป
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
หาเฉยๆมันไม่หนุกไงเราต้องแบบมีการขี้โกงเพื่อความสนุกไง
ฮ่าฮ่า
มันไหนๆก็ตาสุดท้ายแล้ว
นี่ก็ตอนสุดท้ายแล้วเหรอ
โอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเรานะครับผมก็
ใช่แล้ว
นัทซี1209 BDK Boss X คาอ่านไงครับอ่านไงครับ
ค่ะแค่ใครแค่อะไร
บอกว่าไอ้สตาร์ทเกมเมอร์ไหม
ไม่คาคายอะ
สตาร์เกมเมอร์ส
โอเคครับผมก็กดไลค์ทุกคนในช่องนี้เลยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
อู้
บาย
บาย
บาย